รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความอภิรมย์ทางปัญญากับรายการพุทธปัญญาภิรมย์ที่ในวันนี้นะคะ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และท่านเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสกรุงเทพ จะได้นำเรื่องราวของบุญญาภินิหารมาให้ทุกท่านได้รู้จัก เราไปตั้งใจรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ในโลกในจักรวาลนี้มีพลังมากมาย ถ้าไม่มีพลังต่างๆ การถือกำเนิดการเกิดขึ้น ก็จะไม่มี เวลาที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์ มันจะมีพลังส่งมา พลังที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เป็นพลังทางจิตใจ เราก็ไม่ค่อยเข้าใจวิธีทำงานของพลังนั้น และเพราะเราไม่เข้าใจ เราก็เรียกว่าเป็นพลังเหนือปกติ เหนือธรรมดา เราเรียกว่าอภินิหาร แท้ที่จริงเป็นเหตุเป็นปัจจัยปกติ แต่ว่าไม่สามารถจะเข้าใจได้ด้วยหรือมองเห็นได้ด้วยสายตาธรรมดา พระพุทธเจ้าทรงเห็น พระพุทธเจ้าตรัสสอน เรามีศรัทธามีความเชื่อในคำสอน จึงเป็นตัวกำหนดว่าเราเป็นชาวพุทธ ชาวพุทธเมื่อมองไม่เห็นอานุภาพแห่งบุญ ก็เชื่อเรื่องอภินิหารของบุญ เพราะเราเชื่อในพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เรียกว่าตถาคตโพธิสัทธา เพราะเราไม่สามารถจะมองเห็นและเข้าใจอานุภาพของบุญของบาป เราก็จึงมีความเชื่อในเรื่องของ อานุภาพนั้นเรียกว่ากรรมศรัทธา กรรมวิปากศรัทธา แต่เมื่อใดที่เราเห็นด้วยตนเอง ไม่ต้องไปเชื่อ ตามคำสอนของคนอื่น เมื่อนั้น เราก็คือผู้ที่มีสันทิฏฐิกะ คือพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง อภินิหารของบุญ สำหรับบางคนมันเป็น ศรัทธา สำหรับบางคนเป็นสิ่งที่ประจักษ์ ที่เขามักจะพูดว่ายิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งทำ ยิ่งเจริญ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องพิสูจน์ ด้วยการดำรงชีวิตที่ถูกต้อง เราสุขเราทุกข์ เพราะอะไร เราสุขเราทุกข์เพราะเราทำดี เราทุกข์ เพราะเราทำบาป สิ่งที่มากระทบ ที่มาประสบ เราเห็นเอง ความ อาศัยคำบอกเล่ามันก็ลดลง ตอนที่เราเป็นเด็กๆยังไม่ค่อยเข้าใจ ต้องฟังผู้ใหญ่สอน พออายุมากขึ้นวัยล่วงเลยมา ความเชื่อความศรัทธามันได้รับการท้าทายการพิสูจน์ เราก็เริ่มจากเข้าใจแล้ว นี่คือประเด็นแรกที่ว่า คำว่าอภินิหาร ที่เราเรียกกันว่าเป็นอานุภาพเหนือปกติธรรมดา แท้ที่จริงมันเป็นกฎมันเป็นนิยาม นิยามแปลว่ากฎ ธรรมนิยามแปลว่ากฎธรรมชาติ นักวิทยาศาสตร์ศึกษาธรรมนิยามกฎของธรรมชาติ มีเหตุมีปัจจัย แต่เขาไม่ได้ศึกษาเรื่องกรรมนิยามกฎแห่งกรรม ว่าทำอันนี้ทำให้เกิดผลอันนั้น เราก็ไม่เข้าใจตามเราก็เลยเรียกว่าเป็นเรื่องเหนือปกติ คือเหนือสิ่งที่เราพิสูจน์ได้ด้วยตาเปล่าด้วยหูด้วยอะไรต่างๆแต่ที่จริง มันเป็นพลังในจักรวาลนี้ เราเรียกว่ากรรมนิยามกฎของกรรม กรรมดีเราเรียกว่าบุญ กรรมชั่วเรียกว่าบาป มันมี ความเป็นเหตุเป็นผล เดี๋ยวนี้เราศึกษาเรื่องจิตตนิยามมากขึ้น กฎแห่งการทำงานของจิตมีพลังจิต ก็ดูจะไม่ค่อย แปลกนะ มีจิตวิทยาที่เหนือธรรมชาติพาราไซโคโลจี ศึกษาเรื่องนี้มากขึ้น แต่กรรมนิยามในพุทธศาสนานั้น พระพุทธศาสนาสอนมาก เรามีกฎธรรมชาติมีกฎแห่งการทำงานของจิต กรรมนิยามแล้วก็มีกฎของกรรม เรื่องบุญญาภินิหารอยู่ในกฎแห่งกรรม กรรมนิยาม เพราะฉะนั้นในหลายเรื่องที่เราอ่านเนี่ยว่าคนนี้ประสบตรงนั้นเรื่องนั้นเรื่องนี้เหมือนพยายามจะโยงว่าเขาได้ดีตรงนี้เพราะไปทำตรงนั้นเขาไม่ได้ดีวันนี้เพราะไปทำเรื่องนั้นเนี่ย อ่านมันก็ทำให้เราเชื่อ เราจรรโลงใจเรา แต่ พระพุทธเจ้า สอนว่า ไม่ต้องไปเสียเวลาไปนั่งวิเคราะห์ ว่าที่เรามีวันนี้เพราะกรรมที่เราทำตรงไหน ไปโยงหาเหตุไปตำหนิใครไปว่าอะไร เพราะมันมาจากหลายเหตุปัจจัย การที่จะโยงให้เห็นว่าเพราะวันนี้เราเคยทำตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นจึงมาเป็นนี้เนี่ย มันเหลือวิสัย รู้แต่ว่าที่เรามีวันนี้มันเป็นผลแห่งกรรมในอดีตดีบ้างไม่ดีบ้างพอแล้ว เพื่อจะสังวรระวัง ให้เราทำดีให้มาก แต่ถ้าไปนั่ง ลากสายโยงเหมือนกับไปหา อะไรนะแก้กรรมบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะเพื่อจะบอกว่าเคยไปทำอันนี้มาไปทุบหัวปลามาไปตีแมวมาเนี่ย มันค่อนข้างจะโม้ เนาะ ตัวเองบางทียังเอาไม่รอดเลยนะ ยังจะไปแก้ตรงนั้นตรงนี้ เพราะในความเป็นจริงเนี่ย มีแต่ญาณของพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละที่จะโยงให้ได้ ดังนั้นสำหรับพวกเราเขาเรียกว่าเป็นเรื่องอจินไตย อจินไตยหมายความว่าเอ๊ะเราไปทำอะไรมานะมันถึงมาถูกหวย ไปถวายพระองค์ไหนนึกไม่ออกแล้ว วัดไหนก็จำไม่ได้รู้แต่ว่ามันถูก การที่เราจะโยงหาเหตุเดียวอะไรก็ตามเนี่ย ท่านเรียกว่าอจินไตยแปลว่าตามคิดไปก็เท่านั้นแหละมันไม่พบหรอก มันเหลือวิสัย ท่านจึงเรียกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรคิด อจินไตยแปลว่าเรื่องที่ไม่ควรคิด เรื่องที่ไม่ควรคิดอย่างเช่นเรื่อง วิสัยของผู้มีฤทธิ์ ทำไมท่านปฏิบัติแล้วทำอย่างนั้นได้อย่างนี้ได้มีอภินิหารเนี่ย เรื่องอภินิหารของผู้มีฤทธิ์เนี่ย เป็นเรื่องไม่ควรคิดเพราะมันเหลือวิสัยของเรา เรื่องของกรรมก็เป็นหนึ่งในเรื่องนั้นคือไม่ควรจะไปลากเส้นโยงใยไปหมด ให้รู้แต่เพียงว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วกันแล้วกัน แค่นั้นพอ ท่านพูดต่อไปว่าถ้าขืนไปคิดมาก มันจะบ้า นะ จะมีส่วนแห่งคนบ้า วันนี้ไม่ได้มาชวนให้บ้า นะแต่ชวนให้เกิดศรัทธาว่าทำดีแล้วมันจะมีมือที่มองไม่เห็น แล้วแต่เราจะเรียก มือที่มองไม่เห็นคือพลังแห่งเหตุปัจจัยเนี่ยมันจัดสรรให้เราได้ดี เราเรียกว่าบุญจัดสรร และถ้าหากว่าเราทำบาปบาปมันก็จัดสรรให้ เมื่อถึงจุดหนึ่ง มันก็จะ จัดสรรให้เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ เหมือนกับว่าเรา ฝากเงินเข้าธนาคารทำดีทีละนิดละนิดละนิด ทำไมมันยังไม่ได้ดอกทำไมมันยังไม่ได้ผล ก็มันยังไม่ถึงเวลาที่จะได้ดอกผล3เดือน6เดือน1ปีมันจะมีกำหนด ถ้าเราอยากจะได้รับผลของบุญของบาปจะให้ทันเห็นเนี่ยมันจะมี เวลาที่กำหนดของมัน เพราะเหตุที่เรา ใจร้อน ทนรอเวลาแห่งการให้ผลไม่ได้ เราจึงปฏิเสธว่ามันไม่ได้ผล ซึ่งทุกเรื่องเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นมันจะมีเวลาเนิ่นช้าของมันแล้วแต่เรื่อง ถ้าท่านทำกรรมหนัก บุญหนัก มันจะได้ผลเร็ว แต่ถ้าเบาลงมาเบาลงมามันจะให้ผลช้า เพราะเหตุที่มันมีความเนิ่นช้า เราจึงคิดว่ามันไม่ให้ผล มันจึงเป็นเรื่องเหมือนกับกบอะ ที่เราเอากบไปใส่ไว้ ในหม้อน้ำร้อน ถ้าเราต้มให้เดือด เอากบใส่ลงไป กบไม่ตาย เพราะกบมันจะรู้ตัวว่ามันร้อนมันจะสปริงตัวออกมาทัน มันจะเห็นผลของบาป คือความร้อนทันทีแล้วมันจะหนีเร็ว ในขณะที่ อีกตัวหนึ่งเราไปใส่หม้อน้ำอุ่นๆ ให้กบไปลอยคอ แล้วค่อยๆเร่งไฟให้มันร้อนขึ้นร้อนขึ้น กบนึกว่าไปอยู่ในสปา มันสบายเหลือเกินน่ะ ความร้อนที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นกว่าจะรู้ตัวกบมันสุกไปแล้ว บาปที่ให้ผลเนี่ยมันกัดกร่อนไปทีละน้อยละน้อย กว่าจะรู้ตัวมันสายไปแล้ว เพราะฉะนั้น ละเวลาที่มันเนิ่นช้าเนี่ยมันจึงทำให้สะสมบุญ สะสมบาป จึงมีคำว่าสุโขปุญญสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ สุขกว่าจะมาถึงมันต้องค่อยๆทำค่อยๆเพิ่มพลังทีละน้อยละน้อย ทานศีลภาวนาเราค่อยๆทำแต่ละอย่างไปเรื่อย และวันหนึ่งมันก็ให้ผล นี่คือศรัทธาที่ถูกต้องนี่คือความเชื่อที่ถูกต้อง และบุญก็จะจัดสรร ให้สิ่งที่เราต้องการ เพราะเราไม่เข้าใจเราก็เลยเรียกว่า บุญญานุภาพนั้น เป็นอภินิหาร แต่ในทางพระศาสนาเขาเรียกว่ากฎแห่งกรรม ทำความดีก็จะได้ผลดีก็คือ บุญกุศลให้ผล ทำบาปบาปก็จะให้ผล ทีนี้ถ้าเราประสงค์ ผลที่พึงปรารถนา และเราอยากจะได้ผลนั้นทำอย่างไรก็ต้องทำความดีทำบุญให้มากๆวันหนึ่งเมื่อบุญ ตอบสนองให้ผลเราก็เรียกว่ามันเป็นอภินิหาร บุญจัดสรร อย่างคนที่ต้องการจะเห็นอภินิหารบุญญาภินิหารมุ่งอะไร หนึ่ง ที่เราเรียกว่า ความสำเร็จสมปรารถนา สัพพสัมปติสิทธิยา ขอให้สำเร็จ ดังที่เราหวัง ดังที่เราต้องการ อยากจะได้สิ่งที่ปรารถนาเราก็ทำบุญ วิปติปฏิภาหายะ กำจัดภัยพิบัติที่เราไม่ต้องการโรคภัยไข้เจ็บที่เราไม่ต้องการให้พ้นไป เราก็ทำบุญ สองคำเนี่ยอยากได้สิ่งที่ปรารถนา กับขับไล่สิ่งที่เราไม่ต้องการเนี่ย ในกฎแห่งกรรมเขาเรียกว่าอะไร บุญกับบาปมันมาด้วยกันทั้งนั้นแหละแล้วแต่เราจะทำอะไรเยอะแยะแล้วอะไรจะให้ผลก่อน เราทำทั้งสองอย่างเนี่ยปุถุชนเนี่ย ถ้าเรา ทำบุญนะเราเกิดขึ้นมาเนี่ยนะเราเกิดเป็นมนุษย์ขึ้นมา มันมีกรรมนำส่งเป็นพลัง พาให้เราปฏิสนธิเราเรียกว่าชนะกกรรม แปลว่ากรรมที่ทำให้เราเกิด แต่เกิดมาแล้วมันแท้งมันตายเนี่ยเพราะว่ามันจะต้องมีกรรมอีกประเภทหนึ่งมาส่งผลให้ คอยสนับสนุนส่งเสริม เรียกว่าอุปถัมภกกรรม ถ้าเปรียบชีวิตของเราเหมือนจุดตะเกียง ท่านจุดตะเกียงนะตะเกียงสมัยก่อนมันมีไส้มีน้ำมัน เพราะฉะนั้นพอท่านจุดตะเกียงขึ้นมาเนี่ยคือชนะกกรรม กรรมที่ทำให้ชีวิตมัน จุดติดขึ้น แต่ตะเกียงจะอยู่ต่อไปเนี่ยจะต้องมีอะไร น้ำมันหล่อเลี้ยงมีไส้นะ มีไส้ตะเกียง แล้วก็มีน้ำมันหล่อเลี้ยง ไส้ตะเกียงเนี่ยความยาวหมายถึงภพภูมิที่เราไปอยู่ เรามาเกิดเป็นมนุษย์ไส้ยาวหน่อยเท่านี้ อยู่ได้กี่ปี สมมติว่า100 ปี เอาเยอะๆเขาเรียกอายุไขไส้ตะเกียงมันยาวอ่ะ100 ปี ถ้าเกิดเป็นยุง กี่ปีกี่วัน7 วัน ใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าไส้ตะเกียงไปเป็นช้างแล้วเกิดเป็นช้าง60 ปี อายุไขเป็นไส้ตะเกียง ไปเกิดเป็นเต่า ที่เกาะคาลาปากอส300 ปี โอ้ ตั้งแต่สมัยชาญดาวินมันยังอยู่มา เลือกแล้วไปเป็นเทวดาล่ะ เพราะฉะนั้น เป็น หมื่นปีเป็นพันปีมันขึ้นอยู่กับว่าเราไปเกิดในภพภูมิไหนมันจะมีไส้ของมัน ความยาว เสร็จแล้วพอเกิดขึ้นมาสมมติว่าเกิดเป็นมนุษย์จะอยู่เป็น100 ปีหรือไม่เนี่ยมันอยู่ที่ไม่ใช่ไส้อย่างเดียวนะมันอยู่ที่ตัวอุปถัมภ์ น้ำมันที่เราจะเติมเข้าไปนี่แหละที่จะอุปถัมภ์ ให้อยู่ได้ตลอดรอดฝั่ง เราไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อย่างเดียว เราเกิดที่ท่านเรียกว่าภพเนี่ยเกิดเนี่ยนะ เกิดเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นลูก เป็นเจ้านายเป็นลูกน้องเป็น เจ้าหน้าที่ การที่เราเป็นเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่เกิดอย่างเดียว เราไปเกิดก็คือแล้วเป็นอะไร เป็นคนรวยคนจน ฉลาด สวย รวยอะไรต่างๆเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันต้องมีเครื่องอุปถัมภ์ทั้งสิ้น บางคนนี่ พอได้สมบัติหนึ่งได้ความเป็นมนุษย์ มันก็จะต้องมีกรรมที่หล่อเลี้ยง กรรมที่หล่อเลี้ยงนี่มันทั้งบุญทั้งบาปนะบางคนนี่เกิดมาใช้กรรมนะ ขนาดเป็นมนุษย์อพอลโลยังไม่ตายอ่ะ ไงมันก็ไม่ตายเพราะกรรมมันยังไม่หมดมันจะต้องเป็นมนุษย์ที่รับกรรมอยู่อย่างนั้นเนี่ย นะพอถวายสังฆทานแล้วไปเลย อะ พอผู้คู่เวรคู่กรรมมาเอาโหสิไปละ เพราะฉะนั้นกรรมเนี่ยเกิดมารับกรรมเนี่ยใช้กรรมในความหมายถึงบาปกรรมก็มี เกิดมารับบุญกุศลก็มี มันเป็นตัวหล่อเลี้ยง เป็นตัวน้ำมัน ทีนี้ถ้าเราอยากจะอายุยืนเราก็ทำบุญเพิ่มอยู่เรื่อยๆ โบราณแล้วถ้าเราได้ยศได้ศักดิ์ได้อะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะต้องใส่น้ำมันให้เราอยู่ตรงนั้นเจริญรุ่งเรือง โบราณเขาจึงเรียกว่า บุญหนัก ศักดิ์ใหญ่ เราได้ศักดิ์ใหญ่ยศใหญ่เพราะมีน้ำมันในประเภทนั้น ตรงกันเราได้น้ำเราจึงได้ศักดิ์ใหญ่ แต่พอมียศมีศักดิ์ใหญ่นี่ อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะ เพราะเราใช้น้ำมันไปเยอะนี่กว่าจะขึ้นมานี่หืดขึ้นคอ หมดสต็อกน้ำมัน เราจะต้องเติมน้ำมันเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรฉลองใช่ไหม ฉลองอายุ60 ปีนี่มาถึง60 ปีนี่ใช้น้ำมันมาเยอะกว่าจะถึงอายุ60แซยิดกันแล้วต้องนิมนต์พระมาทำบุญเพิ่มทานศีลภาวนา ต่ออายุเติมน้ำมัน ได้ยศได้ศักดิ์มาไม่ใช่ฉลองโกโก้ เราก็มาทำบุญเพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นคนแต่โบราณเนี่ยเขาจึงมองว่า ถ้าเราหวังเราปรารถนาอะไรเนี่ยจะต้องเอาบุญนี่หนุนนำเขาเรียกอุปถัมภกกรรม ทำบุญเพิ่มอยู่เรื่อยๆ เหมือนกับที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านเขียนเล่าเป็นประวัตินะประวัติศาสตร์เล็กๆย่อๆว่า เมื่อประมาณพ.ศ. 2400 นะ สมัยรัชกาลที่ 4 ที่เมืองนครศรีธรรมราชเมืองใหญ่เนี่ย ตำแหน่งเจ้าเมืองว่างลง แล้ว มีคนอยากเป็นเจ้าเมืองกันเนี่ย หลายคน หนึ่งในนั้นก็คือ พระเสน่หามนตรีมีบรรดาศักดิ์เป็นพระเนี่ยนะ พระเสน่หามนตรี อยากจะเป็นเจ้าเมืองกับเขา แต่ดูแล้วมันจะถึงเราหรือเปล่าไม่รู้คิวยาวเหลือเกินนะ จะเข้าตากรรมการไหม รอแล้วรอเล่าเมื่อไหร่รัชกาลที่ 4จะโปรด ให้เป็นเจ้าเมือง ในช่วงรอเนี่ย พระเสน่หามนตรีแทนที่จะทำเหมือนคนอื่นวิ่งเต้นอะไรต่าง ขอไปทำบุญใหญ่ เพื่อให้บุญหนุนนำ ส่งไปสู่ตำแหน่งที่ใหญ่ นี่อยากจะได้แล้ว ทำบุญ และทำบุญอะไรเขาเนี่ยถึงจะเป็นบุญใหญ่อะ โบราณเขาบอกว่า ยากอะไรไม่เท่าปฏิสังขรณ์ ทำยาก ถอนอะไรไม่เท่ากับถอนมานะ ละอะไรไม่ยากเท่ากับละกามคุณ บุญอะไรทำไม่ยากเท่ากับบุญบรรพชา พระเสน่หามนตรีจึง เลือกบุญบรรพชา ขนาดจ่อคิวจะเป็นเนี่ยบวชเลย แจ้งผู้หลักผู้ใหญ่ขอลาบวชบวชแล้วนี่โอ้โหรักษาศีลเคร่งครัด3 เดือนนะ ไม่ใช่ธรรมดานะ รักษาศีลเคร่งครัดอยากได้บุญเยอะ สวดมนต์ภาวนานั่งกรรมฐานภาวนาทำทุกอย่างเลย แล้วก่อนนอนไม่ใช่กราบพระธรรมดาอย่างเรานะ นั่งกรรมฐานก่อนด้วย นั่งกรรมฐานแล้วก็กราบพระ จำวัดนอน ทำอย่างนี้เป็นประจำตลอด3 เดือน ทีนี้คือหนึ่ง ก่อนจำวัดก่อนนอนเนี่ย ก็ นั่งกรรมฐาน นั่งกรรมฐานพระใหม่นะ แล้วพอนั่งกรรมฐานเสร็จก็ลุกนั่งคุกเข่ากราบพระ เหมือนเรากราบหมอนก่อนนอนเนี่ย กราบในใจเพราะไม่อยากให้รบกวนพระรูปอื่นอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวดในใจ พอมิก็ก้มลงกราบ พอก้มลงเท่านั้นแหละ ได้ยินเสียงปืนดังเปรี้ยงสนั่นเลยนะ วาบเลยร้อนตรงศีรษะพอดีเลย ลูกปืนเฉียดศีรษะท่าน อีตอนกราบพระนี่แหละ เส้นยาแดงผ่าแปดเลย คู่แข่งส่งมือปืนมายิงท่าน เก็บ ไม่ให้ไปเป็น เจ้าเมือง เอาตอนที่บวชนี่แหละ ยิง บุญรักษาจริงๆบุญที่ท่านทำเนี่ยมันทำให้ปัดเป่าภัยพิบัติแคล้วคลาดจากอันตราย แล้วนำส่งให้ เรื่องนี้คงจะดังนะที่รอดเนี่ย เข้าตากรรมการ ถ้ารอดนะ แล้ว พอศึกหาลาเพศได้เป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช บรรดาศักดิ์สุดท้ายเป็นเจ้าพระยาสุธรรมมนตรี ชื่อจริงว่าหนูพร้อม เราไม่เข้าใจเรื่องเหล่านี้เราก็บอกบุญญาภินิหาร
น่าเสียดายจังที่วันนี้เวลาหมดลงเสียก่อน เราต้องขอนำบางช่วงบางตอนมาให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ปรางและทีมงานพุทธปัญญาภิรมย์ทุกคนต้องขอลาไปแล้วล่ะค่ะ ธรรมรักษานะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ